สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมนะคะ แนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆเอาไว้ตามต่อกันงวดนี้เลยนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นผลงานของเลขแปดทิศพิชิตความจน ผังเลขเด็ดนะคะ แล้วก็ลาภผลพูนทวี ย่าโมออกศึก @นานานะคะ ล่างชุดเต็ม แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย ก็เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทั้งช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทั้งช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูผลงานของคู่มือเสี่ยงโชคกันก่อนเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมาค่ะ ให้มาหกตัว ถ้าใครจับได้ก็เข้าไปอยู่นะคะ สำหรับเลขล่างก็คือ ห้าศูนย์ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้นะคะ คู่มือเสี่ยงโชคก็จะให้เลขหนึ่ง เลขแปด เลขเจ็ด เลขศูนย์ เลขห้า แล้วก็เลขหก ใครชื่นชอบตัวเลขคู่ไหนยังไงก็ลองเม้นบอกแอดบ้างเนาะ เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกัน แอดก็ขอบคุณของคู่มือเสี่ยงโชคด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของย่าโมออกศึก อันนี้เป็นผลงานงวดที่ผ่านมาเด่นล่างของเขาให้มาสี่ตัว เลขห้าก็เข้าไปนะคะ สลากออกห้าศูนย์ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ชุดสรุปล่างของย่าโมออกศึก ให้มาสี่ตัวเหมือนเดิม จะมีเลขหนึ่ง เลขสาม เลขหก แล้วก็เลขเก้า ก็ใครมีตัวแม่นๆยังไงก็ลองหามาเติมได้เนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณของย่าโมออกศึกด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของลาภผลพูนทวีกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปตัวกลับนะคะ เขาให้ศูนย์ห้ามาสลากออกห้าศูนย์สำหรับเลขล่าง ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาจะให้เลขสอง เลขแปด แล้วก็เลขเก้า เจาะเลขสองตัวก็จะมีสองสาม สองหก สองเจ็ด แปดสาม แปดหก แปดเจ็ด เก้าสาม เก้าหก แล้วก็เก้าเจ็ดนะคะ ปกติของลาภผลพูนทวีตัวเด่นมักจะเข้าดีเดินดีอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ตัวเจาะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง ยังไงแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นของม้าวิ่งค่ะ อันนี้แนวทางงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปสำหรับเลขล่างตรงๆเลยก็คือ ห้าศูนย์ นะคะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลเลขบนกันก่อน เลขเด่นของเขาให้เลขหนึ่ง เจาะเลขสองตัวก็จะมีสองหนึ่ง หกหนึ่ง เจาะเลขสามตัวก็จะให้ห้าหกหนึ่งนะคะ ส่วนข้อมูลเลขล่างเลขเด่นของเขาให้เลขศูนย์ ตัวเจาะก็จะมีศูนย์สามกับศูนย์แปด ตัวเลขไม่เยอะเลยสำหรับของม้าวิ่งนะคะ ใครชื่นชอบก็แคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของเลขแปดทิศพิชิตความจนกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมานะคะข้อมูลอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะ อาจจะเลือนลางไปนิดนึง แต่ก็เข้าไปสำหรับเลขล่างคือ ห้าศูนย์ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ สำหรับคนที่ชื่นชอบ เลขเด่นของเขาให้เลขแปดกับเลขเก้า เจาะเลขสองตัวจะมี แปดศูนย์ เก้าศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง แปดสอง เก้าสอง แปดสาม เก้าสาม แปดสี่ เก้าสี่ แปดห้า เก้าห้า แปดหก เก้าหก แปดเจ็ด เก้าเจ็ด ก็ในข้อมูลชุดนี้ค่อนข้างที่จะชัดอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เนาะ หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไว้ได้ แอดก็ขอบคุณของเลขแปดทิศพิชิตความจนด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นล่างชุดเต็มของ @นานานะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปสำหรับเลขล่างนะคะ ตรงๆเลยก็คือ ห้าศูนย์ ส่วน หกเก้า อันนี้ยังไปออกเลขบนด้วยเนาะ ส่วนดับขาดล่างของเขางวดที่ผ่านมาก็ถือว่าผ่านนะคะ ให้เลขสอง สลากออก หกหกเก้า ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลยนะคะ เจาะเลขสองตัวของเขาจะให้ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด ส่วนดับขาดล่างของเขาให้เลขห้านะคะ ตัวเลขอาจจะค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ ใครชื่นชอบยังไงก็ลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้ หรือหาแนวทางเลขดับแม่นๆมาตัดเพื่อลดต้นทุนก็ได้นะคะ แอดก็ขอบคุณของ @นานาด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของปฏิทินหลักสิบของแอดมินเจมกันเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นสถิติย้อนหลังสามงวดที่ผ่านมา งวดล่าสุดอันนี้ไปออกเลขบนนะคะ อ่า เขาให้เลขหกมาเนาะ ไปออกเลขบนคือหกเก้า ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ ปฏิทินหลักสิบของแอดมินเจมก็จะให้เลขหก เลขห้า เลขสาม แล้วก็เลขเจ็ด จริงๆของเขาอันนี้ก็ไม่ไม่ได้ระบุมานะคะว่าเป็นเลขล่างหรือเลขบน ใครชื่นชอบยังไงก็ลองแคปเก็บเป็นแนวทางได้ แอดก็ขอบคุณของแอดมินเจมด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของแอดเอื้อยล่านะคะ ก็อันนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมา ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้เด่นบนของเขาให้เลขห้า เจาะเลขสามตัวจะให้ศูนย์ห้าแปด สี่ห้าแปด หกห้าแปด สองตัวพิกัดบนก็คือห้าแปดนะคะ ส่วนข้อมูลเลขล่างเลขเด่นของเขาให้เลขสอง ตัวเจาะก็จะมีสองหก สองเจ็ด สองเก้า ของเขาก็ตัวเลขไม่เยอะเลยนะคะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของผังเลขเด็ดนะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปสำหรับเลขล่างตรงๆเลยก็คือ ห้าศูนย์ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้นะคะ เลขเด่นของเขาให้เลขศูนย์ เลขเก้า เลขแปด แล้วก็เลขเจ็ด ตัวเจาะก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก ก็อันนี้ของผังเลขเด็ดค่ะนะคะ อาจจะมัวๆไปนิดนึงอยู่เหมือนกันเนาะ ใครชื่นชอบยังไงก็ลองแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้เนาะ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็สามารถเมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ